อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอกุลปาลีนะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ แม่หมอกุลปาลี สองสามสองสี่ ดูดวงค่ะ วันนี้กลับมาพบเจอกันนะคะ กับในช่วงของ Pick a Card นะคะ วันนี้ค่ะ Pick a Card นะคะ เราก็จะมา entertain นะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี นะคะ ทาง Facebook นะคะแฟนเพจของแม่หมอ หรือว่าจะเป็น เอฟ ซี ทาง YouTube นะคะ ช่อง YouTube นะคะ
Okay.
หลายท่านนะคะ ตอนที่แม่หมอดูดวงไลฟ์สดใน Facebook ก็จะมีคำถามเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้ก็จะยกหนึ่งคำถามที่เจอมาบ่อยๆเลยนะคะ ในแฟนเพจแม่หมอเองนะคะ มักจะถามแม่หมอกันว่า แม่หมอคะวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเออไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกอะไรนะคะ บางวันก็เจอแต่คำถามเนี้ยไล่มานะคะห้าคอมเมนต์สิบคอมเมนต์ก็เจอถามเรียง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 กันอยู่ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะ Pick a Card ค่ะ แม่หมอก็จะเป็นตัวแทนนะคะ ในการสุ่มจับไพ่มาด้วยกันห้ากองกองละหนึ่งใบนะคะ เราจะใช้ไพ่เซตใหญ่นะคะ ไพ่เซตใหญ่ ยี่สิบสอง ใบชุด Major Arcana นะคะอ่ะเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่าความหมายจะชัดเจนแม่นยำนะคะ ถ้าออกในเรื่องของอาจจะออกในเรื่องสุขภาพ การงานหรือความรักหรือบุคลิกภาพนะคะ ช่วงนี้ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นห้ากอง เดี๋ยวมาเลือกกันเลยแล้วกันค่ะอ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ กองแรกนะคะ แม่หมอจะใช้เป็นเหรียญทองแบบนี้นะคะ เหรียญสองบาทนะคะ เออ ทอง มันเป็นเงิน มันเป็นทองในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็หมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ การเลือกเลขก็คือไม่ได้มีเคล็ดอะไรนะคะ เป็น เป็นเคล็ดการเลือกของแม่หมอเองแล้วกันนะ อ่ะ กองที่หนึ่ง สองบาทนะคะ กองที่สอง สี่บาท กองที่สามนะคะ หกบาท กองที่สี่นะคะ แปดบาทนะ และกองสุดท้าย สิบบาทจ้า โอเคนะคะ มา เดี๋ยวเราจะมาทำนายดวงชะตากันนะคะ ว่าช่วงนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรให้คุณระวังเรื่องอะไรหรือจะมีสิ่งใดเกิดกับคุณบ้างนะคะ ใครเลือกกองไหนก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างเลยนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลยที่กองที่หนึ่งนะคะ ใครที่เพิ่งมาดูแม่หมอคลิปแรกอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อ่ะ กองที่หนึ่งจ้ากองสองบาท ว้าว The Devil นะคะอ่ะสำหรับไพ่ Devil ไพ่อยากบอกอะไรวันนี้ Devil เนี่ยต้องบอกเป็นในเรื่องของความต้องการ แสดงว่าในช่วงระยะนี้นะคะแม่หมอขอตั้งจิตอธิษฐานนะสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกระยะนี้เอาเป็นระยะไม่เกินสามเดือนแล้วกันนะคะในระยะนี้นะคะคนที่ได้เป็นไพ่ Devil มีความหมายว่าคุณจะมีในเรื่องของความต้องการค่อนข้างสูงนะคะเออนะหรือมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศรักโลภโกรธหลงรักสามเศร้าอยากได้โดยที่ไม่สนใจถูกผิดนะคะหรือถ้าบางคนบอกว่าอาจจะมีในเรื่องของงานกลางคืนเข้ามาหรือการเงินที่มาแบบลับๆก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาแจกแจงกันเลยแล้วกันนะคะเริ่มต้นที่ตัวตนของไพ่ Devil นะคะอย่างที่แม่หมอบอกไปก็เป็นในเรื่องของความต้องการที่มีความต้องการอยากได้แบบไม่สิ้นสุดนะในเรื่องของการงานในระยะนี้นะคะก็บอกได้เลยว่าการงานนะอาจจะเป็นในช่วงที่มีความต้องการอยากจะทำงานกลางคืนก็เป็นได้อยากทำงานเกี่ยวกับความรักงานที่เกี่ยวกับ ทางเพศก็ได้บางคนก็อาจจะเป็นงานขายเกี่ยวกับสินค้าทางเพศเสริมสมรรถภาพทางเพศต่างๆอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นต้นนะคะอ่ะหรือบางคนอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายตลาดมืดหรือทำงานกลางคืนนักดนตรีการโชว์ต่างๆมหรสพกลางค่ำกลางคืนช่วงนี้ก็เกณฑ์การทำงานก็จะเป็นในเรื่องของงานกลางคืนนะคะเป็นสัดส่วนใหญ่นะส่วนในเรื่องของการเงินก็อย่างที่บอกไปเงินเราก็จะมีความต้องการนะคะอย่างเช่นอาจจะไม่สนใจถูกผิดอาจจะมีการได้เงินมาแบบลับๆนะคะเงินแบบลับๆเช่นอะไรอาจจะไปเป็นอันนี้อันนี้ก็คือฟังหูไว้หูนะคะเป็นการ entertain เฉยๆอาจจะไปเป็นแฟนคนกับมีเจ้าของแล้วก็ได้เงินมาอย่างนั้นอะไรก็ว่าไปนะคะเออนะหรืออาจจะเป็นการค้าขาย ขายลอตเตอรี่อาจจะเป็นการขายหวยอาจจะไม่ใช่ลอตเตอรี่จะเป็นการขายหวยใต้ดินนะคะหรือเป็นการขายของมือสองของที่ไม่ถูกกฎหมายนะของก๊อปเกรด เอ อะไรพวกนี้นะคะของที่ไม่ใช่ของแท้ของหนีภาษีต่างๆของนำเข้าต่างๆนะคะเออที่ไม่ใช่งานแท้เออก็เป็นไปได้นะคะ การเงินการงานความรักก็ช่วงนี้ก็ให้ระวังนะคะไพ่อยากบอกว่าช่วงนี้คุณก็ต้องระวังในเรื่องของการที่จะมีความต้องการในเรื่องความรักมากเกินไปไม่สนว่าเป็นผัวเขาเมียใครหรือไม่สนนะคะในเรื่องที่เราจะเป็นเมียน้อยเขาเป็นผัวน้อยเขาหรือเปล่าก็ระวังในเรื่องของความรักไว้หน่อยในเรื่องของมือที่สามกันบ้างนะจ๊ะอ่ะ สุขภาพสุขภาพก็ระวังอาจจะเป็นในเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะคะสุขภาพก็ระวังตรงนี้หรือปาร์ตี้ยามดึกมากเกินไปนะคะอ่ะโชคลาภมีไหมโชคลาภก็เป็นจากงานกลางคืนอาจจะได้เงินมาแบบลับๆก็เป็นได้นะคะอ่ะไพ่อยากบอกอะไรช่วงนี้ใครที่อยู่ กองหนึ่งสองบาทนะคะ พิมพ์กันเข้ามาหน่อย คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะเป็นกองสองบาทนะคะ กองสองบาทค่ะ เป็นไพ่ The Hierophant พระสังฆราช สาธุ เป็นไพ่พระนั่นเองนะคะอ่ะไพ่อยากบอกอะไรในระยะสามเดือนนี้นะคะ พระสังฆราชก็บอกแล้วเป็นพระนะคะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินก่อนเลยนะคะ การเงินนะคะ คนเป็นพระเป็นไงคะ สถานะการเป็นอยู่ก็มีกินมีใช้ไม่ขัดสนเรียบง่ายนะคะ คนที่อยู่บนพื้นฐานของมัชฌิมาปฏิปทาน พื้นฐานของความเป็นกลาง ความพอเพียง อาจจะไม่ได้สนใจในการที่จะมุ่งหาทรัพย์สินมากนักนะคะ ก็จะอยู่แบบว่ากลางๆ พอมีพอกินพอประมาณนะคะ การเงินของเราช่วงนี้ก็คือไม่ drop แล้วก็ไม่พุ่งเกินไปนะส่วนในเรื่องของการงานนะคะ คนที่เป็นได้เลือกไพ่กองสองเนี่ย การงานก็จะบอกว่าช่วงนี้เป็นที่เคารพเชื่อถือศรัทธาของลูกน้อง เป็นคนที่ไว้วางใจของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่ไว้วางใจของลูกน้อง เป็นที่เชื่อถือศรัทธา หรือบางท่านก็บอกว่า อาจจะประกอบอาชีพที่เป็นครู เป็นพระนักเทศน์ต่างๆ เป็นผู้ให้คำปรึกษาอย่างหมอดูแบบนี้ก็ได้นะคะ เออ นะ แม่หมอก็ยังไม่ได้เลือกกอง <laughs> แต่ดูแล้วน่าจะเป็นกองนี้เหมาะกับเราที่สุดนะคะ เออ กองนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เป็นหมอดูอาชีพการงานต่างๆ หน้าที่การงาน หรือใครที่บอกว่ากำลังจะไปสมัครแล้วมาดูคลิปนี้พอดี ก็ให้สมัครงานเกี่ยวกับงานที่ทำแล้วมีคนเคารพเชื่อถือศรัทธางานครูบาอาจารย์ ครูสอนเด็กครูเนอร์เซอรี่ หมอดูนะคะ ต่างๆแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่สังฆราช Hierophant ความรักนะคะ พระจะมีความรักได้อย่างไร ความรักก็จะนิ่งๆ เรียบๆ ไม่หวานไม่ว้าวนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของสถานการณ์โสด ครองโสด อาจจะมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ตรงนะคะ อาจจะเป็นตรง อาจจะเป็นตรงในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ แหม เปิดไพ่มาพระสังฆราชโสดค่ะ โสดต่อไม่รอนะนะคะ หรือคนที่มีความแฟนแล้วก็คือต่างคนต่างอยู่นะคะ ต่างคนต่างทำมาหากิน ไม่ได้สนใจในเรื่องรักๆใกล้ๆ ไม่หวานนักนะคะ แต่คนที่ได้เป็นไพ่พระสังฆราชคือพระรักษาศีลห้า เป็นคนดีแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของความรักนะคะ คนมีแฟนแล้วก็มั่นใจได้เลยช่วงนี้เรามั่นคง แฟนก็มั่นคงต่อเรา ไม่มีในเรื่องของมือที่สามหรือการนอกใจแน่นอนนะคะ สุขภาพก็ให้ระวังในเรื่องของช่องท้อง พวกโรคกระเพาะนะคะ ทานข้าวให้ตรงเวลาประมาณนี้นะคะ กระเพาะลำไส้นะคะ ก็ดูแลตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะ นี่ก็เป็นกองสองนะคะ สี่บาทกับไพ่พระสังฆราชนั่นเองค่ะ ต่อมาไพ่อยากบอกอะไรในกองที่สาม หกบาทนะคะ ไพ่ที่ได้คือชะแดง Temperance นะคะ หมายความว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน เออ ในระยะสามเดือนนี้อาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณแบบไม่ทันตั้งตัวเลย มีการยักย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนหน้าที่การงาน ย้ายงานหางานใหม่นะคะ หรืออยู่ดีก็ต้อง เออไปพบปะลูกค้าอยู่ดีก็ต้องมีในเรื่องของการเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรในระยะนี้เนาะอ่ะตัวตนก็เป็นประการชนิด ส่วนในเรื่องของการงานอย่างที่บอกไปว่าการงานนะคะ ช่วงในระยะเนี้ยคนที่หางานอยู่อาจจะเหมาะกับงานที่เป็นในเรื่องของการเดินทาง นะคะ เช่นอะไรบ้าง งานที่เป็นในเรื่องของ transport การเดินทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่งสินค้า Food Grab Panda Lalamove ต่างๆ ไลน์ แมน นะคะ หรือเป็นในเรื่องของขนส่ง Kerry Flash ต่างๆนะคะ ก็เป็นไปได้เพราะช่วงนี้นะคะ เกณฑ์ของคุณที่เลือกกองสามมีในเรื่องของการที่จะต้องเดินทางบ่อยๆ หรือบางคนอาจจะประกอบอาชีพเซลล์นะคะ อยู่ดีๆก็อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากที่ทำอยู่ ที่หนึ่งก็ต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปอีกที่หนึ่ง หรือบางคนอยู่ในช่วงเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ จากที่เดิมนะคะ อาจจะมีการโยกย้ายย้ายแบบโปรโมทก็ได้นะคะ มีการย้ายแบบโปรโมทหรือว่าย้ายแบบต้องเดินทาง ต้องเคลื่อนย้ายบ่อยๆในออฟฟิศต้องไปพบปะลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ต่างๆแบบฉุกเฉิน กระทันหันแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่เป็นการโยกย้ายหรือการเปลี่ยนแปลงการเดินทางที่ดี มีโอกาสสำเร็จทางหน้าที่การงานในระยะนี้ไพ่ก็อยากบอกให้เตรียมความพร้อมรับมือในเรื่องของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ ทั้งการงานการเงิน ความรักก็เช่นเดียวกันอาจจะมีคนเข้ามาแบบติดปีกติดจรวดมาเลย ทรงดีหน้าที่การงานดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรักคนโสด มีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่มาแบบติดปีกหรือขับรถมาแบบอาจจะเป็นคนในหน้าที่การงานที่เป็น งานที่เกี่ยวกับการเดินทางอย่างที่บอกไปในกลุ่มแรกนะคะ เช่นงานเกี่ยวกับขนส่งไลน์แมนนะคะ ต่างๆนะคะ หรือว่าช่วงนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นในเรื่องของกัปตันแอร์โฮสเตสมันก็จะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังอยู่ในภาวะ ภาวะโรคระบาดตอนนี้อยู่เนาะ การเดินทางต่างประเทศก็อาจจะพักก่อนอาจจะเป็นในประเทศไทยนะคะ อ่ะ ก็เป็นไปได้ ความรักก็คนโสดก็มีเกณฑ์เจอกันแบบปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะ หรือว่าคนมีแฟนแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน ยิ่งไปทำบุญด้วยกัน ยิ่งดียิ่งส่งเสริมความสัมพันธ์ให้รักกันยาวนานหวานชื่นกันมากขึ้นนะคะ สุขภาพนะคะ ก็ถือว่าให้ระวังในเรื่องของสุขภาพจากการเดินทาง ระวังข้อเท้า ระวังในเรื่องของข้อมือต่างๆนะคะ ข้อมือข้อเท้าปวดหลัง หรือว่าการยืนนานนะคะ หรือระวังสุขภาพการพักผ่อนน้อยจากการเดินทางค่ะ ต่อกันที่กองที่สี่นะคะ กองที่สี่หรือว่ากอง แปดบาทนะคะ ไพ่ที่ได้ก็คือไพ่ The Hangman นะคะ โอ้โห ใครเลือกกองนี้นะคะ The Hangman นะคะ ความหมายตัวตนก็จะบอกว่าระยะนี้ไพ่อยากจะบอกว่าให้ระวังหน่อยนะ ให้ระวังช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องหาความรู้อยู่กับตัวเอง เป็นช่วงที่ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดนิ่ง หยุดชะงัก พักฟื้น พักก่อน พักผ่อน ระยะศึกษาหาความรู้ ระยะที่จะเตรียมตัว ระยะที่อยู่แบบเหมือน ถ้าพูดจะพูดถึงจริงๆก็เป็นระยะดวงตกก็ได้ ระยะอยู่นิ่งๆ แต่เป็นระยะที่คุณจะเตรียมตัวทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เพราะฉะนั้นช่วงไหนที่ดวงตกนะคะ ให้รับมือไว้เลยและภาวนาและตะโกนบอกกับโลก ตะโกนบอกกับกฎแรงดึงดูดไปเลยค่ะว่าเดี๋ยวฉันตอนนี้ฉันตั้งรับและฉันเตรียมตัวจะทะยาน ฉันเตรียมตัวที่จะไปไกลไปดีกว่านี้แน่นอนอะ ตัวตนอย่างที่บอกไประยะนี้พักผ่อนพักฟื้นนะคะ ระยะหยุดพักไม่ได้ไปไหนเป็นช่วงศึกษาหาความรู้อยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการงานนะคะ การงานก็ อาจจะเป็นระยะพักผ่อนนะคะ อาจจะอยู่นิ่งๆอยู่กับที่ถูกดองไม่มีการได้โปรโมทไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด บางคนอาจจะร้ายแรงดวงตกอาจจะถึงขั้นตกงานเลยก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนถ้าบอกว่าดวงตกถึงขั้นตกงานเนี่ยแสดงว่าระยะเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงกับตัวเราแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางเทวดาประจำตัวก็บอกว่าให้เรานะเตรียมตัวตั้งรับสถานการณ์เตรียมตัวศึกษาหาความรู้เพราะสิ่งที่เขาทำให้เราตกงานตอนเนี้ยมันไม่เหมาะกับเราอีกต่อไปแล้ว สิ่งดีๆกำลังรอเราอยู่ โอเคไหมฟ้าหลังฝนสดใสเสมอนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นการงานใครดวงตกไม่เป็นไร เตรียมตัวหาความรู้ ตัดต่อคลิปวิดีโอมาดูช่องแม่หมอแล้วเปิดทางแล้ว หาเลยว่าตัวเองเหมาะกับอะไรนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ การเงินก็ตอนนี้ก็ใช้เงินอย่างประหยัด การเงินอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้ไปในเรื่องของการรักษาสุขภาพ การเงินใช้ในเรื่องของการที่อยู่ในระยะพักผ่อนพักฟื้น เป็นการเงินที่แบบนิ่งมาก นิ่งสงัดนะคะ เป็นการเงินช่วงที่ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่าย มีแต่รายจ่ายไม่ได้มีรายรับเข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะซื้อคอร์สเรียน บางคนอาจจะนำไปจ่ายในเรื่องของรักษาสุขภาพต่างๆ เป็นช่วงที่จะต้องรัดเข็มขัดนิดนึงนะ บางคนบอกว่าแม่หมอหนูรู้แล้วว่าอยู่ในช่วงระยะพักฟื้นศึกษาหาความรู้แต่ไม่มีเงินเรียนทำยังไงคะ YouTube ค่ะ TikTok ค่ะนะคะ Facebook ต่างๆ เขามีการอัปเดตความรู้ Google แพลตฟอร์ม Google นี่สำคัญมาก search เข้าไปเลยอ่ะเรียนตัดต่อฟรี นะคะเรียนทำขนมฟรีสอนทำอาหารฟรีเยอะแยะมากมายเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนกระทู้เข้าไปเรียนอ่าพันทิปก็มีนะคะ ไม่จำเป็นเราต้องเสียเงินเพราะไพ่อย่างที่บอกว่าเราอยู่ในช่วงที่มีค่าใช้จ่ายอาจจะต้องจ่ายการกินการใช้การรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นเราจะต้อง save อะไรได้ก็ต้อง save ไปการเงินนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะบางคนอาจจะถึงขั้นเลิกลากันไปก็ไม่เป็นไรนะคะหรือบางคนเป็นคนโสดก็คือยังไม่มีใครเข้ามาคนมีแฟนก็เลิกลากันไปหรือต่างคนต่างอยู่นะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสิ่งดีๆใหม่ๆก็จะเข้ามาเนาะ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะไพ่แฮงแมนเนี่ยจะเป็นไพ่ที่ออกแนวในเรื่องของสุขภาพค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้ไพ่นี้นะคะไพ่แฮงแมนบอกว่าสุขภาพของคุณให้ระวังในเรื่องของพวกถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็ระวังในเรื่องของต่อมลูกหมากถ้าผู้หญิงก็ระวังในเรื่องของมดลูกนะคะอ่ะระวังในเรื่องของผู้หญิงอ่ะถ้าวัยรุ่นมาฟังคลิปนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของการมีประจำเดือนปวดท้องประจำเดือนต่างๆนะคะอ่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะคนที่วัยผู้ใหญ่ไปแล้วสามสิบอัพไปแล้วก็ระวังในปัญหาสุขภาพนะคะที่อย่างที่แม่หมอบอกไปพวกมดลูกต่างๆให้ไปตรวจสุขภาพกันหน่อยมะเร็งปากมดลูกมีไหมผู้ชายก็มะเร็งต่อมลูกหมากมีไหมสุขภาพภายในร่างกายของเราเป็นอย่างไรหรือคนท้องนะคะใครที่มีคนท้องที่รู้จักนะคะมาเปิดไพ่ช่วงนี้ก็คือคนท้องเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการที่มีลูกยากคนที่อยากมีลูกก็ถ้าเปิดเลือกกองนี้มาแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีลูกยากนะคะจะต้องปรึกษาหมอหน่อยแต่คนท้องที่มาเปิดมาคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะก็ต้องบอกเลยว่าให้ระวังนะคะในเรื่องของการที่เราจะแท้งง่ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องประคบประหงมครรภ์ของเราให้ดีดูแลให้ดีๆบางคนมาฟังคลิปนี้ในช่วงท้องอ่อนก็คือต้องประคบประหงมก็ระวังในเรื่องของการตั้งครรภ์ให้ดีเพราะว่าไพ่แฮงแมนนะคะจะเป็นในเรื่องของสุขภาพช่องท้องก็ระวังในเรื่องของการท้องยากแท้งง่ายหรือว่าในเรื่องของมดลูกต่อมลูกหมากต่างๆนะคะ โอเค ต่อไปไพ่อยากบอกอะไรกองที่ห้ากองสิบบาทกองสุดท้ายของเรานะคะเป็นไพ่ The Empress นะคะโอ้โห ดีจังเลยอะนะคะไพ่ The Empress นะคะก็คือแบบจบสวยนะถือว่าจบสวยนะคะสำหรับห้ากองที่แม่หมอเลือกมา The Empress นะคะการงานการงานรวยหรูหราฟู่ฟ้านะคะหรูหราหมาเห่านะคะการงานถือว่ามีความสุขสมหวังมงลงนะคะการทำงานลูกน้องอยู่ใต้อานัตมีคนเคารพนับถือเป็นที่เคารพเป็นคนที่มีเกียรติมียศ นะคะ เป็นที่เคารพของทุกคนนะคะเลือกกองนี้บ้างคะ คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ โอ้ยดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ การงานก็ถือว่าเป็นช่วงที่หรูหราอู้ฟ้า บางคนเพิ่งได้รับการโปรโมทมา บางคนเพิ่งได้รับในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งมา เปลี่ยนงาน หรือบางคนบอกว่าไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับภายใต้สังกัดบริษัทใดๆ แต่ค่ะช่วงนี้ถ้าเลือกกองนี้นะบอกได้เลยนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จกับการงานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่เป็นเกี่ยวกับงานเกษตร งานสินค้าความสวยงามนะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ห้องเช่านะ เจ้าของสวน เจ้าของอพาร์ตเมนต์ เจ้าของโรงแรม เจ้าของห้างต่างๆนะคะ ธุรกิจที่เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไพ่นี้ธุรกิจส่วนตัวแน่ๆระดับคุณหญิงคุณนายนะคะ เพชรพลอยจิวเวลรี่ ความสวยงามต่างๆ ช่วงนี้ค่อนข้างมีดวงขึ้นขายของได้นะคะ ใครที่ดวงตกแต่แล้วดวงขึ้นคือสวนกระแสกับชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะคะ ไพ่ก็อยากบอกช่วงนี้ดวงดีมงลงอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็การเงินก็อย่างที่บอกนะคะ บางคนถ้าใครบอกว่าเป็นแม่บ้านดูคลิปนี้นะ ก็บอกว่าการเงินมีกินมีใช้แบบสบายๆ มีคน support ให้นะคะ เออสามีดูแลรักใคร่เราเป็นอย่างดี support ในเรื่องของการเงินแบบแน่นๆเลยนะคะ แน่นๆเลยทีเดียวนะคะ การเงินนะคะ สมหวังมงลงมีกินมีใช้ไม่ขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำธุรกิจที่แม่หมอกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ โอ้โห สมหวังดีจังเลยนะคะ การรัก ความรักก็คือ คนรักเกรงใจ ช่วงนี้คนรักเกรงใจ เพราะเราอุปถัมภ์คนรัก คนรักให้เกียรติเรามีบารมี เป็นช่วงที่สวย เป็นช่วงที่คนรักให้เกียรติอะ จะทำยังไงก็ได้ ก็คือแบบว่าความรักก็สมหวังดีมีความสุขนะคะ คนโสดก็เตรียมเลย เตรียม ถ้าคนโสดผู้ชายมาดูคลิปนี้เตรียมเจอนารีอุปถัมภ์ ส่วนผู้หญิงที่มาดูคลิปนี้คนโสดเตรียมไปอุปถัมภ์ผู้ชายอีกทีหนึ่งนะคะ เออ แต่ก็มีความสุขดีค่ะนะคะ ใครได้ไพ่ใบนี้ความรักผู้หญิงผู้ชายก็ถือว่ามีความสุขสมหวังเช่นเดียวกันนะคะอ่ะในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพแหมมันมีความสุขขนาดนี้ คนที่มีความสุขส่วนใหญ่ทำอะไรคะ เครียดก็กิน มีความสุขก็กินนั่นแหละค่ะ ก็ให้ระวังเรื่องความอ้วน ระวังน้ำหนักขึ้น มีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นนะจ๊ะ ก็ระวังตรงนี้ด้วย หรือใครที่บอกว่าช่วงนี้ อยากจะตั้งครรภ์ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์มีน้องได้นะคะ มีเกณฑ์มีน้องมีท้องได้ ตั้งครรภ์ได้ ก็ให้ระวัง ใครที่ไม่อยากตั้งครรภ์ก็อ่ะ ก็ดูแลกันไปนะจ๊ะ โอเคนะคะ การเงินการงานไปแล้ว ความรักไปแล้ว สุขภาพไปแล้วนะคะ ก็โชคลาภมีไหม โชคลาภก็มีจากการทำงานนะคะ ไม่ได้เป็นไพ่โชคลาภที่เด่นชัดอะไรมากมายเนาะ โอเค นะคะ นี่ก็เป็นห้ากองนะคะที่จากคำถามที่แม่หมอได้รับการถามมาไลฟ์สดว่าไพ่อยากบอกอะไรระยะสามเดือนนี้นะคะแม่หมอจัดให้แล้วนะคะคลิปนี้ถูกอกถูกใจเลือกไพ่กองไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง บาท สี่ บาท หก บาท แปด บาท หรือ สิบ บาท ตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแม่หมอกันได้นะคะจะได้ชื่นใจอยากรู้จักทุกคนนะคะใครที่มาดูคลิปแรกอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องแม่หมอกุลปาลีสองสามสองสี่ดูดวงค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ